Tesla Cybertruck คือรถกระบะไฟฟ้าสุดล้ำของ Elon Musk ที่สร้างขึ้นด้วย concept สุดเจ๋งว่า เป็นรถที่บรรทุกได้เหนือกว่ารถกระบะธรรมดา และมีสมรรถนะแรงยิ่งกว่ารถสปอร์ต เพื่อจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนใหม่ของโลก ได้เริ่มส่งมอบของจริงกันแล้ว โดยสามารถพิสูจน์ให้เห็นกันจัดๆด้วยว่า มันสามารถลาก Porsche ได้เร็วกว่า Porsche ที่วิ่งเองซะอีก มันจะล้ำแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ ทำไมต้องมี Tesla Cybertruck Tesla Cybertruck คือรถกระบะไฟฟ้าที่สร้างความรู้สึกขัดแย้งในใจผู้คนอย่างมาก ตั้งแต่แรกเห็น บางคนได้เห็นแล้วรู้สึกว่ามันเจ๋ง และชอบมากถึงขั้นคลั่งไคล้ ส่วนบางคนที่ได้เห็นแล้ว ก็รู้สึกว่ามันน่าเกลียด จนต้องร้องยี้กันเลยทีเดียว เพราะ Cybertruck เป็นรถกระบะที่มีหน้าตาล้ำยุคและแหวกแนวสุดๆ เรียกได้ว่าฉีกกฎรถกระบะทั่วไป ซึ่งมีมานานเป็นร้อยปี จากเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของ Elon Musk ที่ต้องการเจาะกลุ่มตลาดรถซึ่งยากที่สุด นั่นก็คือตลาดคนรักรถกระบะ จากเจ้าตลาดเดิมอย่าง Ford และ Toyota และเหนียวแน่นอย่างมากมาเป็นเวลานาน ด้วยการสร้างรถกระบะไฟฟ้าสายพันธุ์ใหม่ ที่ครบเครื่องแบบจัดเต็มสุดๆ ทั้งแข็งแกร่งที่สุด เบาที่สุด ทนทานที่สุด ทรงพลังที่สุด มีประสิทธิภาพสูงสุด ใช้งานได้อึดที่สุด และคุ้มค่าที่สุด จนทำให้ Cybertruck ต้องออกแบบรถด้วยความพิเศษมากมายดังนี้ Cybertruck เจ๋งยังไง หนึ่ง วัสดุตัวถัง ปกติแล้วตัวถังรถทั่วไปจะใช้อลูมิเนียมหรือเหล็กผสม เพื่อให้ขึ้นรูปตามที่ต้องการได้ง่าย และสามารถควบคุมต้นทุนได้ดี แต่เพื่อให้ Cybertruck กลายเป็นรถกระบะที่แข็งแกร่งและทนทานที่สุด Tesla เลือกใช้ตัวถังทำจากสแตนเลสชนิดแข็งพิเศษ Ultra Hard Stainless Steel ซึ่งทำมาจากเหล็กรีดเย็น เหมือนที่ใช้ในยานอวกาศ SpaceX ของ Elon Musk เพราะมีข้อดีมากมาย เช่น มีความแข็งแกร่งมาก ขนาดที่ทดสอบใช้ค้อนปอนทุบได้เลย โดยไม่มีรอยขีดข่วนใดๆ แถมยังกันกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร และปืนกลได้ รวมทั้งยังไม่เป็นสนิม ทำให้ไม่จำเป็นต้องพ่นสีให้เปลืองเลย กลายเป็นเหมือนวัสดุในฝันที่ทำให้รถสามารถทนทานต่อการใช้งานได้ดี แล้วยังดูแลได้ง่ายขึ้น ได้แบบสองเด้ง แต่ก็มีข้อเสียไม่น้อย เพราะแผ่นสแตนเลสชนิดแข็งพิเศษนี้ แข็งมากจนไม่สามารถขึ้นรูปให้โค้งงอเป็นตัวถังเหมือนรถทั่วไปได้ สอง รูปทรงพิเศษ Exoskeleton Elon Musk เกิดปิ๊งไอเดียที่สามารถช่วยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้สำเร็จดังนี้ เมื่อเขานึกถึงรถ Lotus Esprit ในหนังเรื่อง James Bond ภาค The Spy Who Loved Me ที่เขาชอบมาก จนถึงขั้นซื้อมาในราคา สามสิบ ล้านบาท เพื่อเก็บเป็นที่ระลึกใน Tesla Design Studio และใช้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ Cybertruck ให้มีโครงสร้างตัวถังเป็นรูปทรงเลขาคณิตแบบ Exoskeleton เพื่อให้สามารถใช้แผ่นสแตนเลสชนิดแข็งพิเศษนี้ ประกอบขึ้นเป็นตัวถังรถได้เลย โดยไม่ต้องมีการโค้งงอเพื่อขึ้นรูป จนทำให้ Cybertruck กลายเป็นรถกระบะที่ดูล้ำยุคสุดๆ ฉีกกฎรถกระบะเดิมๆแบบกระจุย เพราะที่ผ่านมานานเกือบร้อยปี หน้าตาของรถกระบะก็ยังคงเหมือนเดิม มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมาก ทำให้ในวันเปิดตัวอันยิ่งใหญ่ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ไปโดนใจกลุ่มคนรักรถกระบะ จากฐานแฟนเจ้าตลาดเดิมจำนวนมาก จนมียอดจอง Cybertruck เยอะแบบถล่มทลายเลยครับ สาม ห้องโดยสารกว้างขวางทันสมัย Cybertruck กลายเป็นรถที่มีกระจกหน้าขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีห้องโดยสารขนาดใหญ่กว้างขวาง นั่งแบบสบายๆได้ถึง ห้า คน มีหลังคาเป็นกระจกซันรูฟแบบเต็มบาน มีจอควบคุมขนาดใหญ่มากถึง สิบแปดจุดห้า นิ้วด้านหน้า และจอขนาดเล็กขนาด เก้าจุดสี่ นิ้วด้านหลัง มีระบบ User Interface ที่เป็นแบบเฉพาะของ Cybertruck ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งแสดงสถานะของรถในรูปแบบต่างๆ แบบ Real Time ได้อย่างสวยงามน่าใช้มาก มีปุ่มเกียร์อยู่ที่กระจกด้านหน้าดูแปลกใหม่ มีที่ชาร์จไฟแบบไร้สายให้ สอง จุด ที่วางแก้ว สอง จุด และช่องเก็บของขนาดใหญ่ตรงกลาง พร้อมที่เก็บของด้านหน้า มีระบบปรับอากาศที่ทันสมัย สี่ ด้านความปลอดภัย ตัวถัง Cybertruck มีความแข็งแกร่งทนทานมาก ทำให้ช่วยเพิ่มความปลอดภัย เมื่อเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ตัวรถมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำมาก ทำให้ยากต่อการพลิกคว่ำ ห้า ความแรงและประโยชน์ใช้งาน Cybertruck ไม่ได้สวยแต่รูปแล้วจูบไม่หอม เพราะมันเป็นรถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อจัดเต็ม ให้สามารถใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันสุดๆ เช่น สามารถใช้ลากจูงได้หนักถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม มีพลังงานในการลากจูง หรือ Truck Pull มากกว่าตัวท็อปของคู่แข่ง อย่าง Ford เอฟ สามห้าศูนย์ ซึ่งใช้เครื่องยนต์ดีเซล และ Rivian อาร์ หนึ่ง ที ซึ่งใช้ไฟฟ้า มีกระบะท้ายกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร บรรทุกได้หนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัม แถมมีหลังคากระบะที่เปิดปิดแบบอัตโนมัติ ด้วยความจุถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ลิตร และมีความแข็งแรงมาก รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ขนาดที่คุณขึ้นไปยืนบนหลังคาได้เลย มีปลั๊กไฟ เก้าจุดหก กิโลวัตต์ สำหรับเอาไว้ชาร์จไฟรถคันอื่นได้ และมีฝากระโปรงหน้ารถที่เปิดปิดได้แบบอัตโนมัติเพื่อเอาไว้เก็บของ หก ด้านประสิทธิภาพ Cybertruck วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ระบบช่วงล่างมีความสูงจากพื้นถึง สิบเจ็ด นิ้ว เป็นแบบถุงลม Four Corner Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงต่ำของรถแบบอัตโนมัติได้ตามน้ำหนักที่บรรทุก ช่วยให้ลุยตามสไตล์ออฟโรดได้อย่างเต็มที่ มีระบบเลี้ยวแบบ Steer by Wire ซึ่งสามารถบังคับทิศทางได้อย่างคล่องแคล่ว เหมือนระบบบังคับทิศทางของเครื่องบินเจ็ตสมัยใหม่ ซึ่งเรียกว่า Fly by Wire โดยพวงมาลัยจะปรับมุมเลี้ยวของล้อตามความเร็วของรถแบบอัตโนมัติ เช่น ถ้าคุณหมุนพวงมาลัยแค่เล็กน้อยในความเร็วต่ำ ล้อของรถจะหมุนหักมุมเลี้ยวมากขึ้น เพื่อช่วยให้คุณมีมุมเลี้ยวที่แคบลงเยอะ ช่วยให้รถมีมุมเลี้ยวที่แคบกว่า ตอนที่คุณหมุนพวงมาลัยในตอนความเร็วสูง ทำให้คุณขับขี่ได้ง่ายขึ้น และคล่องตัวขึ้นอย่างมาก ทั้งในขณะที่ความเร็วต่ำและความเร็วสูง เจ็ด ความเร็ว Cybertruck รุ่นท็อปจะเป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ มี สาม มอเตอร์ โดยใช้ สอง มอเตอร์ด้านหลัง และ หนึ่ง มอเตอร์ด้านหน้า ด้วยพละกำลังสูงถึง แปดร้อยสี่สิบห้า แรงม้า มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน สองจุดเจ็ด วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเมื่อวิ่งแข่ง quarter mile กับ Porsche ไนน์ วัน วัน รุ่นล่าสุดแล้ว Cybertruck ใช้เวลา สิบเอ็ด วินาที เร็วกว่า Porsche ไนน์ วัน วัน ทั้งๆที่ไม่ได้มาตัวเปล่า แต่ยังลาก Porsche ไนน์ วัน วัน มาอีกคัน เรียกได้ว่า ลาก Porsche ไนน์ วัน วัน ที่ไม่ได้ขับ แซง Porsche ที่ขับเอง ขิงกันแบบเห็นๆเลยครับ Cybertruck ตรงปกแค่ไหน ในที่สุดเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม Cybertruck ก็สามารถเริ่มทำการส่งมอบได้อย่างเป็นทางการครั้งแรก หลังจากที่ต้องรอกันมานานถึง สี่ ปีเต็ม ด้วยเวอร์ชันจริงซึ่งไม่เหมือนกับตอนเปิดตัว โดยมีศักยภาพที่ลดลงไปบ้าง และมีราคาแพงขึ้นอีกเกือบเท่าตัวด้วย Cybertruck มีขนาดกว้าง สองจุดสี่หนึ่ง เมตร ยาว ห้าจุดหกแปด เมตร สูง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เมตร หนัก สามพันสี่ร้อยสอง กิโลกรัม มีขนาดเล็กลงกว่าตอนที่เปิดตัวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า มี สาม รุ่นให้เลือกคือ หนึ่ง Single Motor แบบ All Wheel Drive วิ่งได้ไกล สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ราคา หนึ่งจุดสี่ ล้าน สอง Dual Motor แบบ All Wheel Drive วิ่งได้ไกล สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน สาม Tri Motor แบบ All Wheel Drive วิ่งได้ไกล แปดร้อยสี่ กิโลเมตร ราคา สองจุดสี่ ล้าน ส่วนรุ่นเวอร์ชันจริงเมื่อส่งมอบในปี สองพันยี่สิบสาม มี สาม รุ่นให้เลือกคือ หนึ่ง รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังแบบ Rear Wheel Drive วิ่งได้ไกล สี่ร้อยสอง กิโลเมตร เร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน หกจุดเจ็ด วินาที ราคา สองจุดหนึ่ง ล้าน สอง รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ All-Wheel Drive วิ่งได้ไกล ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร เร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน สี่จุดสาม วินาที ราคา สองจุดแปด ล้าน สาม Cyber Beast แบบ All-Wheel Drive เป็นรุ่นท็อป วิ่งได้ไกล ห้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร เร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน สองจุดเจ็ด วินาที ราคา สามจุดห้า ล้าน สรุปแล้ว แม้ Cybertruck ในเวอร์ชันที่ส่งมอบจะไม่ตรงปกไปบ้าง ทั้งมีประสิทธิภาพลดลง และราคาสูงขึ้นอีกเกือบเท่าตัว แต่ Elon Musk ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Cybertruck ไม่ใช่แค่รถกระบะไฟฟ้าธรรมดาธรรมดา เพราะมันยังคงมีพลังยิ่งกว่าช้างสาร แข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้า และเร็วยิ่งกว่า Porsche ในวันๆ เพื่อคงคอนเซปต์ของ Cybertruck ว่า เป็นรถที่บรรทุกได้เหนือกว่ารถกระบะธรรมดา และมีสมรรถนะที่แรงกว่ารถสปอร์ต ด้วยเวลาที่ต้องรอนานจนเหงือกแห้งกว่าจะได้รับรถ แถมราคาสูงขึ้นอีกเกือบเท่าตัว อาจทำให้คนมากมายถอนจองไปไม่น้อย แต่พี่เชื่อว่า Cybertruck ได้สร้างจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในวงการรถกระบะไฟฟ้า จนทำให้หลายคนกำลังน้ำลายไหล และกระเป๋าสั่นไปตามๆกันเหมือนพี่ครับ คุณคิดยังไงกับ Tesla Cybertruck ในคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์เพื่อนคนโดนด้วยกัน แล้วกด subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อพบกันใหม่ พี่เจตจาก DedTongDon สวัสดีครับ